สวัสดีครับ ผมนาย SORAYUT TANSUPHO เลขที่ สามสิบสอง วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการบ้านของ Mesh Current ครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เรามีวงจรทั้งหมด สาม วงจร นั่นคือลูป สาม ลูปครับผม แล้วก็พิจารณาตั้งแต่ลูปที่ หนึ่ง ตั้งแต่จุด A ไป B แล้วก็ไป G แล้วก็ไป A ครับผม โดยใช้กฎของโอห์มและกฎของเคอร์ชอฟครับผม แรงดันที่แหล่งกำเนิดคือ สิบ โวลต์นะครับผม แล้วก็กระแสที่ ไอ หนึ่ง ไหลผ่านตัวต้านทานก็คือ หนึ่ง โอห์ม กระแส ไอ หนึ่ง ถึง ไอ สอง ไหลผ่านตามตัวตัวต้านทานนั่นคือ สี่ โอห์มครับผม เขียนสมการตามกฎของเคอร์ชอฟครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นั่นคือ สิบ ลบ หนึ่ง ไอ หนึ่ง ลบ สี่ วงเล็บ หนึ่ง ลบ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์ ครับผม นั่นก็คือ สมการที่ หนึ่ง ครับผม แล้วต่อไปก็เป็นลูปที่ สอง ครับ ก็ ก็คือจาก B ไป C ไป F แล้วก็ไป G ไป B ครับผม เขียนสมการตามกฎของ เค วี แอล ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นั่นก็คือ สี่ วงเล็บ ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง บวก สาม ไอ สอง บวก สอง วงเล็บ ไอ สอง ลบ ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์ ครับผม ต่อไปจะเป็นลูปที่ สาม ครับผม นั่นก็คือ C D E F C ครับผม เขียนตามสมการของ เค วี แอล ก็จะเป็นลบ ยี่สิบ บวก สอง วงเล็บ ไอ สาม ลบ ไอ สอง บวก สอง ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์ ครับผม ต่อไปนะผมจะเป็นการเขียนสมการในรูปแบบของเมทริกซ์ครับผม นั่นคือจะเราตอนนี้เรามีสมการแต่ละลูปดังนี้ครับผม นั่นก็คือตัวลูปที่เราได้มาคือตัวนี้ครับผม ครับผม นั่นคืออันนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการเขียนสมการในรูปรูปของเมทริกซ์ได้ประมาณประมาณดังนี้ครับผม ครับ จากนั้นเราก็ทำการหาค่า determinant ครับผม โดยก่อนที่จะใช้กฎของ Cramer นะครับผม เราต้องหาค่าของ determinant ของเมทริกซ์หลักครับผม ซึ่งตามที่หามาก็ได้ประมาณนี้ครับผม และทำการคำนวณ determinant ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งทั้งหมดออกจะมาจะเป็นได้ก็คือ เก้าสิบหก ครับผม ครับ หน้าต่อไปครับ ก็จะเป็นการหาค่ากระแส ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ด้วยกฎของ Cramer ครับผม ใช้กฎของเครเมอร์สำหรับ ไอ หนึ่ง แทนที่คอลัมน์แรกด้วยเมทริกซ์แรงดันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการคำนวณค่า determinant ของ ไอ หนึ่ง ครับ จากนั้น ก็ทำการหาคำตอบครับผมก็จะเป็น ตอบที่ได้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหกหกเจ็ด ครับผม ต่อมาคือ ไอ สอง ครับ ก็เช่นกันครับทำการหาค่า determinant โดยคอลัมน์ของเมทริกซ์ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ และทั้งหมดก็จะออกมาเป็นที่ ไอ สอง determinant เป็น สี่สิบ ลบ สี่สิบ ครับผม และทำการ เอาค่าทั้งหมดที่ได้มาหาหาคำตอบครับผมก็จะเป็น ลบ ศูนย์ จุด สี่ร้อยสิบเอ็ด สิบเจ็ด ครับผม และทำการหาค่า ไอ สาม เช่นกันครับ ก็ทำการหาค่า determinant ก่อนเลยครับ จากนั้นก็ทำการคำนวณค่า determinant ครับผม แล้วก็หาคำตอบ ซึ่งคำตอบก็จะเป็น ห้าจุดสองศูนย์แปด ครับผม แล้วสรุปคำตอบทั้งหมดก็จะเป็น ไอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด ครับผม ไอ สอง เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ด ครับผม ส่วน ไอ สาม ก็เท่ากับ ลบ เอ่อ ครูครับ ไอ สาม ก็เท่ากับ ลบ ห้าจุดสองศูนย์แปด เอ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ